ทำไมมุกมิกถึงเลือกมาเรียนต่อปโทนะคะ ตัวก็คิดว่าจะเรียนดีไหมนะต่อปโทประเทศอังกฤษแล้ว University of Birmingham ป๊ามาก็ถามว่าจะเรียนต่อไหม 안녕 guys แล้วพบกับช่อง MayMixMookmix เย้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมุกมิกก็จะมาเล่าสู่กันฟังตั้งแต่คลิปนี้ ทุกคนก็จะรู้แล้วนะคะว่ามุกมิกต่อปโทประเทศอังกฤษแล้ว ซึ่งเป็น University of Birmingham ตอนนี้อยู่ที่ระดับที่ 76 ทีนี้จะมาเล่าสู่กันฟังค่ะว่าทำไมมุกมิกถึงเลือกมาเรียนต่อปโทนะคะ ก็ต้องบอกว่า background ของมุกมิกเองอ่ะมุกมิกจบปตรีที่ประเทศไทยค่ะ ในสาขา Data Science and Business Analytics โปรแกรมนะคะ ถามว่าทำไมถึงเลือกเรียนต่อปโท ด้วยความที่ตอนนี้มุกมิกอายุ 25 แล้วค่ะ มุกมิกมี work experience around 3 ปีกว่าๆป๊ามาก็ถามว่าจะเรียนต่อไหม เขาถามแค่นี้เลยว่าถามว่าจะเรียนต่อไหม ตัวก็คิดว่าจะเรียนดีไหมนะ มันก็ไม่ได้คิดว่าจะเรียนดีไหมนะ แต่ว่าหนึ่งอย่างคือมุกอยากซื้อบ้านมุกซื้อบ้านไม่ได้ มุกอยากซื้อรถมุกซื้อรถไม่ได้ มุกอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นที่มันเป็นระยะยาวอะไม่ได้เลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เอ๊ะ แล้วเราจะเอายังไงต่อ มันเลยทำให้เป็นจุดเปลี่ยนว่าตอนนี้มุกมิกจะต้องมาเรียนปโทแล้วค่ะปโทตอนนี้แหละ แต่ก็อยากจะบอกว่าเส้นทางระยะการเตรียมตัวของมุกมิกก็ค่อนข้างที่จะยาวเลยแหละ แต่ถามว่าเส้นทางนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมุกมิกก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะทุกคน ใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามเข้ามาได้นะ แล้ววันนี้มุกมิกก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ ไปละ บ๊ายบาย